นะฮะส่งผลงานนะครับ ตอกนักรบนะครับ ทีเดียวครับ ยิงแทบไม่ทันเลยครับ หนูเข้าดีครับถ้าสั่นดีๆสั่นเป็นก็ มันๆเลยครับ
ข้างทางหนูหมดแล้วพี่
หนูไหวหนูหมดแล้วใช่ไหมช่าง
ครับ
นะครับ
อาจจะหมดแล้วล่ะ
อาจจะหมดแล้วใช่ไหมไปอยู่ที่ไหนช่าง
นี่
นี่
หวานเจี๊ยบ
นี่อยู่ด้วยช่างนะครับนี่ดูครับ โอ้โห อยู่ที่นี่ครับนี่ อยู่ที่ช่างครับนู่น
ข้างทาง
หวานเจี๊ยบ
เหมือนเดิม
หมายข้างทางเหมือนเดิมครับ ช่างเอกพาลุยนะครับ ไปครับสวัสดีครับวันนี้หมายอะไรครับช่างเอก
ข้างทางครับ
ข้างถนนครับข้างทางครับ
ข้างทางนะครับนี่ข้างทางเหมือนเดิมนะครับวันนี้ช่างเอกใช้ตัวไหนครับเนี่ย
เนี่ยครับ
ใช้ตอกนะครับ ตอกนักรบใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นอะไรนะครับช่าง
ก็ไม่ได้ทำสีกับทำสีนะครับ
ไม่ได้ทำสีก็ทำสีนะครับ
เข้าเหมือนกันครับ
เข้าเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ
สามจากเมื่อวานนะครับ
ช่างเอก ทำจากเมื่อวานนะครับโอ้โหวันนี้ ลูกแมวกี่ตัวครับเนี่ย ไหนดูนะครับโอ้โห
สามพี่ สามตัว
โอ้ยเพียบเลยครับ ดูครับ
เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องครับพี่ตอกนักรบ
โอเคครับหวานเจี๊ยบครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ ลุยไปต่อวันอื่นครับ
หวานเจี๊ยบครับ
ขอบคุณช่างเอกครับช่างเอกพาเข้าใหม่เหมือนเดิมครับหวานเจี๊ยบ ส่งงานนะครับตอกนักรบนะครับสีน้ำเงิน กระตอกนักรบ สี ใบไผ่สีไม้ธรรมดา นี่ครับ นี่ครับ ลูกแมวครับ โอ้ย เพียบครับ โอเคครับ หวานเจี๊ยบครับ ช่างเอกพาลุยนะครับ
ของจริงพี่ของจริง
ของจริงครับไปครับ